สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหา จากรายการช่องส่องพระบ้าน ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นะครับ พ่อใหญ่มหาให้ฉายาท่านว่าองค์กวนอูนะครับองค์นี้ พอมาพบปะกับเพื่อนๆได้นำองค์กวนอูมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆแล้วก็ขอ อัญเชิญ บทสวดคาถาชินบัญชรดังบทขัดณเบื้องต้นว่า ปุตตกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพทนังอติกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ นะครับ เป็นบทขัดพระคาถาชินบัญชร ท้าวยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ย เป็นเทวดา เป็นเทวดาที่ปกครอง เทวดาชั้นแรกเลยนะครับเทวดามีทั้งหมด6ชั้นนะครับ มีจาตุมหาราชิกา ดาวดึงยามาดุสิต แล้วก็ นิมมานรตี แล้วก็ปรนิมมิสสวัตตีนะครับ เรียกว่าชะกามาวจร เทวดาชั้นแรกก็คือนี่แหละครับท้าว จตุโลกบาลนี่แหละครับท่านให้ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย มาคุ้มครองปกป้อง ดลจิตดลใจรจนาคาถาจินบัญชร พร้อมกับ สมเด็จพระธาจารย์โตพรหมรังสี คาถาจินบัญชรจึงเป็นคาถาของเทวดานะครับเพื่อนๆไม่ธรรมดานะครับ ถ้าใครสวดได้เนี่ยก็ยิ่งดีนะครับ องค์นี้จะออกดูขาวนวล อมชมพูนิดๆนะครับนี่พระพักเนี่ยอมชมพู พ่อใหญ่มหาจึงให้ฉายาองค์นี้ว่าองค์กวนอูเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์เทพเจ้าแห่งความจงรักภักดีเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยเทพเจ้าแห่งความกตัญญูกตเวทีนะครับ กวนอูนะครับ องค์นี้นะครับ โดยเฉพาะทางด้านทิศเหนือเนี่ยทิศเหนือท้าวเวสสุวรรณนี่ครับท้าวเวสสุวรรณโนยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนเห็นไหมครับ จตุรทิศก็คือจตุแปลว่าสีปาทะแปลว่ารักษาจตุโลกบาลตามรักษาโรคทั้งสี่นะครับที่ท้าว จตุโลกบาลเป็นเทวดาชั้นแรกเลยนะครับ ท่านให้ท้าวเวสสุวรรณนี่มาปกครองทางด้านทิศ ทิศเหนือนะครับส่วนทางด้านทิศตะวันออกก็มีท้าว ทัตรสปกครองคนทัน วิยธรกุมพันเนี่ยมา ดูแลทางด้านทิศตะวันออก ส่วนทางด้านทิศตะวันตกก็มีท้าววิรูปักษ์ ปกครองพวกนาคพวกพญานาคสัตว์ที่ไปด้วยอกสัตว์ที่ ไปด้วยอกทั้งหลายนี่นะครับสัตว์เลื้อยคลานนั่นนะครับเอาง่ายๆ ส่วนท้าววิรุณหกสัตว์ที่ไปด้วยปีกนะครับ ปีกหนาปีกคมกระดูกคมกระดูกหนาเนี่ย ก็คือคุดพญาคุดพวกนกนั่นแหละครับเนี่ย สี่ทิศนี่เรียกว่าจตุโลกบาลนะครับ องค์นี้มีมิตินะครับดูลักษณะคล้ายกับ เนื้อเน่านะครับองค์นี้เดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะเข้ากล้องขยายกำลังสูงเพื่อๆจะเห็นด้วยกันนะครับเห็นชัดเลยนะครับ แต่เป็นพิมพ์ของหลวงศิษย์นะครับเพื่อนๆเราดูพระพักตร์เนี่ยเป็นผลมะตูมเลยนะครับเหมือนคางแหลมเหมือนหัวตั๊กแตนนะครับเนี่ยถ้าเราดูเกศนะเอียงไปทางด้าน เกศเอียงไปทางด้านขวาเราซ้ายองค์พระนะครับเพื่อนๆเนี่ย ขวาเราซ้ายองค์พระ โคนเกศนี่อวบปลายแหลมจดที่ซุ้มนะครับ เนี่ยไหลตกทั้งสองข้าง เราดูดีๆเนี่ยไหล ซอกรักแร้ทางด้านฝ่ามือเราซ้ายองค์พระจะยกสูงขึ้นนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเราเห็นเส้นเลือนลางนะครับ เส้นผ้าทิพย์เส้นนิสีธนะเนี่ยเลือนราง เราดูฐานนี่ไหมครับ ฐานสิงห์นี่ลักษณะมีร่องตรงกลางเล็กน้อยนะครับตกท้องช้าง เห็นขาสิงห์ชัดเจนนะครับ ฐานหมอนรองสิงห์ก็คมชัด องค์นี้นะครับเพื่อนๆดูด้านข้างเนี่ยเพื่อนๆดูด้านข้างเป็นไงครับ ด้านข้างนี่สะอาดมีมิติ หมดจดไม่สกปรกไม่รกรุงรังนะครับ ธรรมชาติพระแท้ก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วดูด้านหลังสิครับ เหมือนท่านแช่น้ำมานะครับองค์เนี้ย เหมือนแช่น้ำมนต์มานะครับนี่สึกกร่อนไปด้วย กาลเวลาเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย ปลอมเจ๊โรงงานพระอบพระทอดพระแช่พระเวฟมาเนี่ย ทำไมเพื่อนเพื่อนจะดูไม่ออกถูกต้องไหมครับ พระมหาพูดถูกไหมครับเพื่อนๆดูออกนะครับ เนี่ยเราดูอย่างนี้เป็นอมชมพูเล็กๆองค์นี้เห็นไหมครับ แดงอมชมพู พระมหาจึงตั้งฉายาองค์นี้ว่าองค์กวนอูนะครับ อันนี้จริงองค์กวนยูเป็นพิมพ์ใหญ่บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์นะครับองค์ในตำนานเลยทีเดียว องค์กวนอูแต่พระมหาก็นำองค์นี้มาเรียกว่าองค์กวนอูเหมือนกันนะครับแต่ว่าคนละบล็อกพิมพ์คนละช่างหลวง แต่ลักษณะบุคลิกนี้ต่างกันนะครับ สวยนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เดี๋ยวลองนำท่านมา สัมผัสด้วยแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับ ค่อยเข้าเครื่องขยาย เพื่อนดูไปพร้อมกันนะครับ เราไม่ได้งมงายนะครับเพื่อนๆเราเจาะพิสูจน์หักพระพิสูจน์สแกนค่าหามวลสารหาความเก่าหรือแม้กระทั่งเอาแม่เหล็กมาดูดเราไม่ได้งมงายเรามีเหตุผลนี่แหละเรียกว่าศึกษาพระในยุค 4G นี่ครับ ยุค 4G ยุค ดิจิตอลเนี่ยเราจะต้องศึกษากันอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ แปลกไหมครับโน้มเอียงมาพองามดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ เราดูนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆท่านโน้มเอียงมาพองามนะครับ อย่างนี้ก็โอเคแล้วครับเพื่อนๆไม่มากไม่น้อยนะครับ มันก็สบายใจในการเก็บสะสมพระ ตามแบบฉบับของเราถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวเราลองนำท่านมาเข้ากล้องขยายกำลังสูงดูเลยนะครับว่าท่านจะเป็นแบบไหนนะครับ เพื่อนๆก็ พิจารณาดูนะครับ พิจารณาให้ถี่ถ้วน นะครับ พ่อใหญ่มหาก็ย้ำอยู่เสมอนะครับพ่อใหญ่มหาเองก็ไม่ใช่เซียนพระนะครับ เป็นเพียงแค่ว่าผู้ที่ ชื่นชอบนะครับ ในองค์พระสมเด็จ เพื่อนๆดูนะครับ ดูองค์นี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยเพื่อนๆดูเนื้อนะครับ เบื้องต้นเราดูเนื้อท่านนะครับ เนี่ยเนื้อบอบช้ำนะครับ เราพ่อใหญ่มหาเคยเอาแปรงเนี่ยชุบ น้ำส้มสายชูมาสะกิดอย่างเงี้ยไม่หลุดนะครับนี่คือสนิมน้ำนะครับ สนิมน้ำหรือสนิมเหล็กที่เกิดขึ้นในองค์พระในเนื้อพระนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เกิดขึ้นในองค์พระในเนื้อพระ ดูสิครับเพื่อนๆเนี่ย ดูพระอุระเห็นไหมครับ ทางด้าน ขวามือซ้ายของพระนี่สูงนะครับสูงกว่าไหล่ทางด้าน ซ้ายมือขวาของพระเรานะครับ ทางด้านขวาเราซ้ายของพระนี่สูงขึ้นเนื้อก็ม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายเราขวาของพระนี่ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆดูสิครับเนี่ยอย่างเงี้ย รอยปีแยกรอยแตก เกศนี่ก็ เหมือนกลวยนะครับเหมือนกลวยขันห้าเราเนี่ยครับ โคนก็ อวบใหญ่ปลายแหลมเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยดูเนื้อสิครับ เหมือนเนื้อเน่าเลยนะครับเนี่ย เกิดจากสนิมน้ำสนิมเหล็กนะครับ เดี๋ยวเราดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะครับ เราดูเราเห็นเราศึกษาเองนะครับเพื่อนๆ อันไหนที่เพื่อนๆจะมีองค์ความรู้ที่จะไม่โดนหลอกเนี่ยเราศึกษาเองนะครับ ตอนนี้ ผู้คนหลายท่านนะครับเริ่มศึกษาด้วยตัวเองนะครับเพื่อนๆเพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่าพวกเซียนพระนี่หลอกขายพระปลอมให้เรา พระปลอมพระเลียนแบบพระฝีมือหลอกขายให้พวกเรารู้แล้วตอนนี้ ดังนั้นพวกเราก็ศึกษาเองนะครับจะได้ไม่โดนหลอก ตอนนี้พวกเซียนพระนี่ขายพระไม่ได้ต้องไปทำพระใหม่ขึ้นมานะครับ เหมือนผู้จัดการดาราสร้างดาราสร้างศิลปินเนี่ยครับ ตอนนี้เซียนพระนี่ไปเล่นพระใหม่กันแล้วนะครับ ไปหาเกจิ แถวภาคกลางภาคอีสานแล้วนะครับ แล้วก็ ปั่นราคา โฆษณาประชาสัมพันธ์ แล้วก็เอามาขายเป็นการตลาดเลยนะครับ ตอนนี้ เซียนรุ่นใหม่ไปทำอย่างนั้นแล้วนะครับเซียนสมัยใหม่เนี่ย เซียนยุคนี้คือขายผ้าเก่ามาได้แล้วไงครับเพื่อนๆ ดังนั้น คนยุค 4G 5G ยุคดิจิตอลเนี่ย ศึกษาพระด้วยตัวเองแล้วนะครับตอนนี้ มีครูบาอาจารย์หลายช่องนะครับใน YouTube เราก็เรียนรู้กันนะครับ พิจารณาว่า เป็นยังไงก็ เอามาประมวล สรุปสุดยอดเป็นของเรานะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูเนื้อพระ ดูเนื้อพระสิครับเพื่อนๆเนี่ย สวยงามนะครับ เราดูด้านหน้าแล้วเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ครับด้านหลังเนี่ย ด้านหลังนี่บอกเลยนะคลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆดูสิครับเนี่ย หาดูด้านหลังนี่ไม่มีแล้วนะครับ รูเล็กรูน้อยเป็นเหมือนผิวดวงจันทร์นะครับเพื่อนๆ ครูบาอาจารย์ท่านมักจะเปรียบเปรยว่าเหมือนผิวดวงจันทร์ก็นี่แหละครับได้ที่มาเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เราดูใกล้ๆกันอีกทีนึงเจาะลงไปดู แต่ละหลุมเป็นยังไงนะครับ จะออกแดงนะครับแดงอมชมพู เห็นไหมครับเนี่ยพระยมหาจึงเรียกท่านว่าองค์กวนอูนะครับองค์นี้ เห็นไหมครับนี่แดงอมชมพูนิดๆนะครับ เรามาดูด้านข้างกันนะครับเพื่อนๆด้านข้างท่านเป็นแบบไหนนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่คือด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับเราดูแล้วก็ พิจารณาอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆ พระแท้เนี่ยเราต้องรู้ว่าแท้ที่องค์พระนะครับ เห็นไหมครับนี่ลักษณะการปาด ปาดจากด้าน หน้าไปด้านหลังเห็นไหมครับเนี่ย ลักษณะผิวพระเนื้อพระนี่โยไปด้าน หน้านะครับเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เป็นไงครับสวยงามนะครับ เราดูด้านบน เป็นไงครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย งามนะครับ ดูอีกด้านนะครับ ดูมันหลากหลายมิตินะครับอย่างเงี้ย ดูแล้วมันฉ่ำมันนวลตาเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย อันนี้คือเราเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆเนี่ย เม็ดพระธาตุ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าดูหลังแล้วจ่ายตังค์ก็นี่แหละครับองค์นี้แหละครับเพื่อนๆเรามาดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆเนี่ยองค์ พระมหาตั้งฉายาท่านว่าองค์กวนอูนะครับองค์เนี้ย ดูความงามของท่านนี่ ลักษณะนี้เป็นคราบแคลไซต์นะครับ คราบแคลไซต์นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆผุดขึ้นในองค์พระเนี่ย ขาวๆเหมือนก้อนปุ๋ยหิมะเลยนะครับ เหมือนก้อนผงหิมะเนี่ยผุดขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย สวยงามนะครับเนี่ย สวยงามมากองค์เนี้ย เพื่อนๆนานๆจะได้เห็นพระที่มีพุทธศิลป์ศิลปะที่แบบ คราบเหมือนเนื้อเน่านะครับเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า เนื้อเน่าก็มีที่มาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนื้อบอบช้ำก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เนื้อสีผิวมะกอกสุกก็อีกอย่างหนึ่งนี่แหละครับเรียกว่า เนื้อเน่ามีที่มาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ องค์นี้พระยามหามีองค์เดียวนะครับสมเด็จ บล็อกพิมพ์ของหลวงศิษย์นะครับ ที่มีคราบเป็น เนื้อเน่าสนิมเหล็ก ผิวพรรณ ออกแดงอมชมพู ที่พระยามหาตั้งฉายาท่านว่า องค์กวนอูเนี่ย พระยามหามีองค์เดียวนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ